ສະບາຍດີແມ່ ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານໜອງບົກບໍ່ ໂອ້ ເຮົາຂໍຖາມເຈົ້າແດ່ ພໍດີເຮົາມາຕາມຫາ ตามหาคนหั้นนะ ตามหาคน เจ้าอั่นรู้จักอันพ่อตู้คำหล้าบ่
ประตูคำล่า
โดย หรือว่ายาพ่อคำหล้าบ่
แต่ก็ได้
ไปหาของลุงกับลูกชาววันคนไหน
อันนี้ละบ้านซอกเบาะเนาะพ่อเนาะ
บ่ ตัวหน้า
บ่อันนี้บ้านหยัง
ยาง
ดงมักยาง
บ้านดงยางน้อย
ดงยาง โอ้ สบายดีแม่ สบายดี ขออนุญาตได้แม่เด้อ อันอยู่บ้านเฮามันมีชื่อพ่อตู้คำหล้าบ่
ประตูคำล่าเพิ่นเสียแล้วได้
พ่อตู้คำหล้า
อืม
เพิ่นเสียแล้ว
อ่า
เออ เจ้าเป็นเมียเพิ่นบ่
อ่า
โอ้มันขออนุญาตแม่นั่งก่อนบ่นึงเฮาสิถามนี่ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนมีภารกิจสำคัญเนาะ คือบ่าวสอนจะไปตามหา <coughs> หมู่หรือว่าตามหาเพื่อนให้อ่าพ่อที่เพิ่นอยู่ทางพู้นแหละ U S A เนาะ เพิ่นบ่ได้พบกับหมู่ของเพิ่นนี่ได้ประมาณห้าหกสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่สมัยยังน้อยพุ่นแหละ พ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นน่ะเคยบวชเป็นสามเณรหรือว่าบวชเป็นจั่วนำกันอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นตามหานั่นแม่นเพิ่นอยู่ทางเมืองหนองบก แขวงคำม่วนเนาะ แต่ตอนนี้พ่อเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นแหละสหรัฐอเมริกาหรือว่า U S A เพิ่นก็มีความคิดฮอดหมู่เก่าเนาะเพื่อนเก่าสมัยยังบวชเป็นสามเณรเนาะเพิ่นก็เลยได้โทรมาหาบ่าวสอนเนาะเพิ่นอยากให้บ่าวสอนนี้เป็นสื่อกลางในการนำหาหมู่เก่าหรือว่าเพื่อนเก่าของเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่าวสอนมีโอกาสก็เลยสิพาพี่น้องเฮาไปถามเบิ่งเนาะสิไปพุ่นละทางบ้านหนองบก เมืองหนองบก แขวงคำม่วน อยู่เทศบาลเมืองหนองบกเนาะคันซั้นเฮาไปติดตามรับชมเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะพบอ่าหมู่ของพ่อเพิ่นหรือบ่เนาะภารกิจของบ่าวสอนมื้อนี้จะสำเร็จหรือบ่ไปติดตามกันเลยเนาะตอนนี้เราเดินทางมาฮอดบ้านนามันป่าเนาะใกล้สิฮอดเทศบาลเมืองหนองบกแล้วเนาะบ้านนามันป่าต่อไปก็เป็นบ้านหนองบกเนาะเมืองหนองบก ຮອດເທດສະບານເມືອງໜອງບົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອ່າ ບ່າວສອນຊິໄປແວ່ຖາມແຕ່ລະເຮືອນເບິ່ງເນາະວ່າຊິຮູ້ຈັກບໍ່ເນາະ ບັນຍາກາດທີ່ເທດສະບານເມືອງໜອງບົກພີ່ນ້ອງ ອากาศมื้อนี้บ่หนาวปานใด ບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງບົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີແມ່ ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານໜອງບົກບໍ່ ໂອ້ ເຮົາຂໍຖາມເຈົ້າແດ່ ພໍດີເຮົາມาตามหา ตามหาคนหั้นนะ ตามหาคน เจ้าอั่นรู้จักอันพ่อตู้คำหล้าบ่
ประตูคำล่า
โดย หรือว่ายาพ่อคำหล้าบ่
แต่ก็ได้
เพิ่นอายุประมาณเจ็ดสิบปลายปีนะ เพิ่นว่าอยู่อยู่อยู่หนองบก
แต่ก็ได้ยินเว้ย
เจ้าเคยได้ยินบ่
มันสิอยู่คุ้มอื่นบ่บ่จักเนาะ
ล่า
โดย แต่กี้เพิ่นเคยเป็นจั่วน้อย เคยบวชหั้นนะ อยู่สวรรค์พู้น บัดนี้ล่ะมีหมู่ของเพิ่นอยู่ต่างประเทศ แล้วให้เราเนี่ยมาถามหาเบิ่งหั้นนะ เพิ่นคิดฮอดหมู่เก่า
พอคำล่า พอคำล่ามีบ่คือ
เพิ่นเคยบวชไดเคยบวชเป็นจั่วน้อยอะ ก็บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นสึกบ่หรือว่าบ่ทันได้สึก <laughs> ห้าหกสิบปีแล้วเพิ่นบ่เจอกันหั้นน่ะ ประมาณหกประมาณหกสิบ
เป็น
บ่มีนะ
บ่มีบ่
นี่
โอ้
เนี่ยมันไปทางอื่นเนาะ
ใครหกสิบหกสิบปลายนี่ก็บ่มี
เพิ่น เราก็ถามมันอยู่บ้านใดแท้ เพิ่นว่าอยู่บ้านหนองบกหั้นแหละเพิ่นว่า
แล้วน้องบกแล้วเพิ่นอยู่คุ้มใดแต่ก่อน
ลง มันมันมันหลายคุ้มอยู่ทางบ้าน
แต่ปีพู้นแต่ปีหกสิบปลายพู้น
เออหกสิบปลายนะแล้วเพิ่นอยู่คุ้มใดแต่ก่อน
นั่นแหละ เพิ่นก็บ่จื้อนะ
อ่า
สมัยนั้นเพิ่นเป็นจั่วน้อยนำเดียว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ประมาณเจ็ดสิบปลาย
จักเพิ่นยัน มันเฮิงแล้วยันเพิ่นซิกยันเพิ่นไปทำงอกทำงานยันแบบนั้นน่ะนะก็มันเฮิงนะดอเนาะ
อืม โอ้ โดยโดยโดย แล้วไปสร้างครอบสร้างครัวบ่อนอื่นเนาะ
เจ้า
ชื่อพ่อตู้เพิ่นอยู่พู้นล่ะชื่อพ่อตู้คำคำฟอง เป็นหมู่เดียวไปเคยบวชเรียนนำกันอยู่สวรรค์พู้น อยู่วัดวัดหยังวะ วัดโพนสวรรค์ แถวชัยภูมิ วัดใหญ่ชัยภูมิพู้นแหละว่า
บ่ค่อยได้ยินเนาะพอคำลา
ละ
ว่า
เนาะ
เรามีแต่เข้าห้องการ
อ้อ
จึงจึงสิฮู้
ห้องการบ้านบ่
ห้องการบ้านน่ะถามเขาหั่นเลยโลด
<laughs> โดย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 
อืม
อาจสิลองเข้าไปเบิ่งซะ
ลองเข้าถามเบิ่งในห้องการหั่นละ
โดย แต่พ่อน่ะบ่รู้เนาะ
บ่
บ่
คำล่านี่ล่ะเพิ่นเกิดอยู่หนองบกบ่หรืออยู่บ่อนอื่นมาอยู่
บ่รู้ตัวนี้ฮะ
พอตะลึงกัน
โดย
บวชอยู่หนองบกยังน้อยๆเฮาละย้านแต่เพิ่นสิกย้านแต่เพิ่นไปทับกอกทำงานหรือไปทางอื่นเท่านั้นแหละ
อืม โดย
บ่ได้ยินเนาะว่าจะพอคำลาอยู่ในบ้านเฮาเนาะ
บ่
วัดดงก็บ่ได้ยินมีแต่จั่วกับยาพ่อ
สิลองสิ อาจสิลองโทรถามเพิ่นเบิ่งก่อน
แสงหั่น บ่เข้า
มีแม่นบ่คนชื่อคำลามีบ่
เพิ่นก็ยังบ่รู้ เราก็ยังถามอยู่ว่าเจ้ารู้ชื่อลิ้นเพิ่นบ่
บ่มีชื่อลิ้นนะบ่แล้วมีแต่คำลาเออกันสิเป็นทิศบ่หรือว่าเป็นจานบ่จักแล้ว
มันเลิกแล้ว
ชื่อคำล่าเลยบ่
เขายังเป็นตัวอยู่
เออชื่อคำลาเพิ่นเคยบวชอยู่วัดโพนสวรรค์สะหวันนะเขตว่าซั่น
เพิ่นอยู่บ้านหนองบก บ้านหนองบกเลยบ่
เออเออบ้านหนองบกนั่นแหละเฮาไปกินนั่นน่ะน่ะน่ะหอยโข่งอะเฮายังจำได้อยู่โทรเว้าเรื่อง ไปกินปลาเขาสาปลาเฮาเหรอมาตำตึกโลด
โดยโดย
แต่ว่าให้ลูกสอนถามเบิ่งให้ก่อน
โดยโดย
ชื่อเฮาอันคำฟ้อง
โดย
โอ้อันบ่อนสาป่าบ่อนกินป่านี่อยู่ข้างใดของบ้านทางเหนือหรือทางใต้หรือทางใด
ชื่อแตะก่อนน่ะคำฟ้องมามาแล้วก็ ถือไปเป็นทหาร สังทอง
โดย
มันมาอยู่อเมริกานี่ชื่อแซมมี่
โดย
เพราะว่าเฮาตัดสัญชาติเป็นอเมริกาเลยเด้
อัน โดยบ่อนบ่อนเจ้าไปกินซาปลาหั่นน่ะอยู่ทางเหนือบ่ทางใต้
เออบ่บ่จำแล้วเฮาเฮาไปกินอัน
อยู่อันเหนือหรือใต้ของบ้าน
โอ้ยบึ้งบักใหญ่ได้บึ้งบักใหญ่ได้เฮาไปกินน่ะ
อ๋อ บึงบักใหญ่ๆเพิ่นบ่
บึงบักใหญ่ๆบ้านเฮาบ่มีบึงเนาะ
ไปเอาหอยอะบึ้งบักใหญ่ได้
บ่แม่นมัน
ออกห่างออกจากบ้านได้
บ่แม่นกุดจับเพิ่นบ่จักเนาะ
ถามเพิ่นว่ามีบ่บึ้ง
ย้านอยู่บ้านเฮาบ่มีบึง
บ่แม่นบ้านกุดจับเพิ่นบ่
คันบ้านหนองบกก็มีบึ้ง
บ่มีบึง
บ่มีบึงบ้านเฮามีแต่ทาง
อยู่หนองบกบ่มีบึง
หรือว่าออกไปทางอันดงบูนบ่จัก
จักเมืองอืม
ออกไปตรงออกจากไปตัวเมืองอันหนึ่งบ่
บึงใหญ่
บึงบึงใหญ่น่ะมีอยู่ออกไปนอกตัวเมืองหน่อยหนึ่งประมาณสองหลักนั่นแหละ
บ้านแถวบ้านอื่น
เออปะสิประมาณนั้นแหละไปกินข้าวป่านะหลังจากเมื่อแล้วก็แม่ออกไปคนพาไปกินแล้วก็เลย
อ๋อ
<laughs> บ้านเฮาบ่มี
โดย
ก็เลยอันนั้นน่ะอันนั้น
บึง
ไปกินข้าวป่าก็บ่แม่นอยู่กับบ้านดอกบึ้งอะมัน
แถวทาง
โดย
อยู่
ทางบ้านนาก็มีละบึง
อ่างบ้านไหนว่าบ้านหนองบกก็ถามคนผู้ที่
อ่าในระยะนี้ล่ะชื่อคำลานั่นบ่มี
โดย เพิ่น
ผู้
แต่
ว่า
ที่แก่เติบแล้ว
ว่า ว่างหกสิบ
โดย
หกเจ็ดสิบพู้นแล้วถามมัน
ปลายนี่ก็คนรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
โดย
เป็นหกสิบปลาย
เออเพิ่นก็ก็บ่ได้ฮ้องกัน
เป็นรุ่นรุ่นเดียวกับพ่อนี่เนาะ แต่ว่าญาติเพิ่นอยู่บนอื่นนะเฮาว่าเนี่ย
อืม
หากยันนี่แต่ยังน้อยแล้วล่ะใหญ่มาเลย
บ่กลับเลยเนาะ
ไปสร้างครอบครัวอยู่บ้านอื่นครับญาติแต่แนวเดียวนั่นล่ะ
พ่อตู้เพิ่นมากินปลาซื่อๆเพิ่นมาลิ้นมาหยังนี่นะแต่อาจจะบ่เคยไปเรือนเพิ่นล่ะนะ เพิ่นม่นแม่ออกม่นไปกินปลาอยู่ทามอยู่หยังหั้นนะเพิ่นจื่อได้ส่ำนั้นนะ
เออบวชตะกี้ละแม่นแท้แม่ค้ำแม่นะหัน
อืม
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 มนไปกินข้าวป่า
ตะกี้มีแม่ค้ำ
โดย เพิ่นว่าแนวนั้นแหละ เพิ่นก็บ่เคยพามาเรือนแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่หนองบกบ้านหนองบกเนาะ
หนองบกแต่มันหลายคุ้มหลายบ้านเนาะ
เดี๋ยวเราสิไปถามเพิ่นพุ่นก่อนเด้อพ่อเด้อ
เออไปเลาะเลาะทั้งหนองโดนหนองสะพังเลาะจ้ายทั้งเหนือพุ่นล่ะ
ขอบใจหลายโดย โดยโดยบ่เป็นหยังครับ
ทางเว้านี่คือสิแม่นอยู่แถบนั้น
โดย นั่นแม่นละ ขอบใจหลายพ่อเอ้ย
มันคือ
ขอบใจได้ไหมเด้อ
เออ
โดยโดยโดยไปเลาะถามเพิ่นพุ่นก่อน เมื่อกี้นี้ถามพ่อกับแม่เพิ่นเพิ่นว่าบ่รู้จักเนาะบ่เคยได้ยินชื่อนี้อยู่บ้านหนองบกว่ะจากน้อยบ่าวสอนสิไปถามบ่อนใหม่เบิ่งเนาะมาถามคุ้มนี่เบิ่งก่อนพี่น้องคุ้มหนองโดนบ่เดี๋ยวสิลองไปถามแม่ตู้เบิ่งก่อนเนาะสบายดีแม่เอาขอถามแหน่อันน่ะเจ้ารู้จักอันพ่อพ่อตู้คำล่าบ่
คำลา
โดยอยู่บ้านหนองบกนี่
บ้านหนองบก
โดยเฮาเฮ็ดคลิปตามหาคนหั้นนะเออ
คำลาค่ะ
อืม
ค่ะเด้เพิ่นถามหาท้าวคำลาคำลา
อืม
ประมาณเพิ่นน่าจะอายุประมาณเจ็ดสิบปลายแหละ
บ้านไหน
เพิ่นตามหาคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลงคลิปตามหาคนท้าวคำลา
เพิ่นว่าอันน่ะมัน มีพ่ออยู่ต่างประเทศเพิ่นให้เฮามาถามหาเบิ่งนะหมู่เก่าของเพิ่นตะกี้ล่ะพ่อพ่อเฒ่าคำล่าเนี่ยเคยบวชเป็นจั่วน้อยไปเรียนอยู่สวรรค์หั้นนะแล้วพ่อเพิ่นล่ะเป็นคนสวรรค์แต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอืมเพิ่นก็เลยคิดฮอดหมู่เก่าหั้นนะอืมก็บ่ฮู้ว่าอันเพิ่นสิสึกแล้วบ่หรือว่าเพิ่นอยู่ทางใดอะนะ
นี่นี่นี่ถามยายนะเด้ค่ะยายเฒ่าค่ะเราเฒ่าเฒ่าเด้ค่ะเราสิฮู้จัก
เรือนหลังนี้บ่
เด้หาเพิ่นนางในตู้ค่ะคนเฒ่าหาจังเทื่อเพิ่นฮู้
โอ้ โดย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 
คือค่อยละบ่ฮู้
เจ้ารุ่นน้องเนาะ
ค่อยหากับมาอยู่บ้านนี้
โอ้
ค่อยบ่แม่นคนบ้านนี้
โดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซะเข้าใจเข้าใจ
เด้หายายเฒ่าลงเทื่อเราฮู้
โดย
เราเกิดบ้านนี้หั่นนะ
โดยเข้าใจเข้าใจซะ
โดย
โดยโดยเขาคิดว่าเจ้าอยู่นี่โดนซั่นโดย
ค่อยหากับมาอยู่ว่าง
โดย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 
สิบปลายปี
เพิ่นบ่รู้จักนะเพิ่นหากย้ายมาอยู่ใหม่ว่าซั่นไปถามเพิ่นทางหน้าพี่น้องเอ้ยเออบ่าวสอนสิออกมาถามอยู่บริเวณศาลเมืองหนองบกเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าสิรู้จักบ่เนาะถามอยู่ในเมืองหลายหลังคาเรือนบ่มีไผรู้จักเนาะตอนนี้บ่าวสอนออกมาทางบ้านซอกเบาะบ้านที่อยู่แคมน้ำเซบังไฟบ้านซอกเบาะบ้านนาใต้ข้ามไปฝั่งเอ่อเบื้องเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตก็ได้คือกันเนาะ
เป็นทหารตัวนี้มันหนี้
โอ เฮาเฮ็ดคลิปตามหาคนน่ะนะพ่อเอ้ย
ฮะ
บ่บ่เป็นหยังได้อยู่อัน เพิ่นเสียแล้วบ่เคยบวชไดน่าจะเป็นแต่ว่าทหารเพิ่นก็บ่ว่าว่าเพิ่นเคยเป็นทหารหรือบ่แต่ว่าพ่อเพิ่นล่ะเคยเป็นทหารเก่าพ่อพ่อตู้อยู่สหรัฐนั่นน่ะ
เอออันนี้ก็ทหารแล้วก็ได้สิบเอก
ทหารปฏิวัติเราบ่หรือว่าทหาร
ทหารรุ่นตะพู้บ่แม่นรุ่นเดียวนี้ไหล
อืมคันว่าเพิ่นยังก็สิประมาณเจ็ดสิบปลายเดี๋ยวนี้หั้นน่ะเพิ่นว่า
เออเออนั่นแหละคำล่านั่นแหละเออเจ็ดสิบฝ่าย
เจ็ดสิบปลาย
เจ็ดสิบแปดนี่แหละพวกนี้แหละ
แต่เพิ่นบ่ได้พ้อกับพ่อตู้อั่นพ่อตู้อยู่สหรัฐน่ะประมาณห้าหกสิบปีแล้วเพิ่นว่า
คำล่าจากบ้านหนองบกก็
เออ
เฮือนเหนือวัดขึ้นมาหน่อยหนึงอันนี้
เหนือวัดศรีบุญเรืองบ่
วัดใหญ่ เออบ้านสิบุญเฮืองเท่าเท่าคำล่าฮะยังเมียแล้วในวันนี้ยังเมียตาคำล่าหั่น
อื ม เมียยังบ่
เออบัดนี้เจ้าของคำล่าตายแล้วบัดนี้ตายบ่แม่นฮอดห้าปีแล้วโว้ยเนาะ
เคยบวชเนาะ
เท่านะฮะจัก
บ่อันผู้ผู้อยู่บ้านเรานี่นะ
แต่ว่าผู้บ้านเฮาจะเคยบวชหรือบ่บ่เคยเคยรับเป็นทหาร
อืม โดยโดยโดย
มันลิแก้ก็พอจะค่อยน้อยนึงได้
โดย
เท่าคำลา
บ่ในวันนี้
เออบ่จักสิไปคำลาบ่จักบ่ซักเป็นทหาร
เพิ่น เพิ่นก็จื้อบ่ได้หลายเพิ่นจื้อได้แต่ว่า
เออ
ผู้พ่อตู้คำล่าน่ะเคย
คือกัน
เคยเชิญอั่นเคยชวนเพิ่นมากินปลาหนองยามนี้เอออยู่อยู่บ้านหนองบกอ่าบ้านน่ะมีบึงก็มีบึงก็มีแต่แถวนี้แหละเนาะอืม
บึงก็ไม่จะบึงอันนี้แล้วนี่
ก็นั่นแหละจังว่า
อยู่ชมบ่จะว่ามีก็เมืองหนองบกคือกัน
อืมกับบึงนี้เนาะกับบึงนี้เนาะอ่า
โอ้เขาว่าอยู่บ้านหนองบก
เออ
ใกล้ใกล้บ้านหนองบกหั้นนะเพิ่นว่า
ไกลไกลเนาะ
อืม ก็สิประมาณแถวนั้นเพิ่นก็บ่จื้อว่ามันเขตใดหั้นนะ
แค่นี้ อืมอันนี้มันห้วยเขาเอิ้นบ่แม่นเอิ้นว่าบึงอันนี้
เออ มันก็เป็นหนองใหญ่คือกันเนาะเออโดยๆ
เออมันใหญ่อันนี้ ปลาหลายอันนี้ฉันบึงแล้วเขาก็เอิ้นว่าน้องน้องเคน้องละทะน้องโล
โดย
เออเออ
ยันแม่นละยันแม่นละแถวนี้แหละอืม
เออ
แถว
ยามนี่แหละ
แถวน้ำโดนนี่บ่มีเนาะคำลา
แต่สมัยนั้นล่ะเพิ่นเว้าว่า
บ่มี
แม่ออกมนต์เพิ่นมาสั่นอิหยังเข้าเพลเข้าหยังหั้นนะอยู่บึงอยู่ท่ามอยู่หนองตะกี้หั้นนะเพิ่นเว้าว่า
เออเออแม่นแหละแม่นแหละ
เป็นจั่วน้อยจั่วหยังหั้นน่ะ แม่นบ่ตะกี้เป็นอันนั้นบ่
อืม
แม่นแหละ
โอ้
ในปูในซาฮะ
โดยโดยโดย
ก็ฮอดเชิญก็ฮอดกินฮอดข้าวฮอดให้ฮอดนาเอาพู้นแหล้ว
โดย หลังจากนั้นแล้วก็
อืม
ปลดปล่อยมันเปลี่ยนแปลงไปนำก็แตกทะลุภูพายบ่ได้พบกันเลยเพิ่นว่า
เออแตกไปอเมริกาก็มี
อืม
แตกไปเมืองไทยก็มี
โดยโดยโดย
พวกระดับมีความ
โดย
ยันยันแม่นตัวนี้แหละเนาะ
ไป เออนายคำลานี่แหละนายคำลาผู้เดียวตามก็คิดอย่างไรแต่พวกนั้นหนองบกแท้ๆไหน
ในในหนองบกแหละเพิ่นว่าฮะ
เออก็โตหนองบกแหละ
เฮาว่าบ้านใดเพิ่นว่าบ้านหนองบกเพิ่นว่าโดย
เราก็อยู่บ้านหนองบกเท่าคำลากันก็อยู่บ้านหนองบก
อยู่เหนือวัดบ่เฮือนน่ะ
เออ
เออขั้นสองหลัง
วัด แคมวัดนั่นแหละ
บ่ทันถ่ายรูปเพิ่นบ่
ใหญ่เลยฮะ
บ่ทันถ่ายรูปเพิ่นบ่
เออใกล้ๆเดียวเหมือนถ่ายรูปเลยแหละ
โอ้ โดยๆที่แคมทางเลยบ่
เอ
เออก็จบแคบทางใหญ่เลย
เออเฮาสิไปไปถามมันก่อนซะ
เออ
เป็นต่ำๆใช้งานใช้งานชาวคำลานี่ชาวคำลา
โดยโดยโดย
แม่เชื่อเมียเราสิในวันนี้
โดยเฮาก็บ่หวังว่าสิได้พบหรอกแต่ว่าก็มามาถามให้เพิ่นหั่นน่ะ
เออ
แต่ว่ามันโดนแล้วมัน
เมื่อน้องรักมันไปอเมริกา
ไป
ไปอะไรเนาะ
อืม
อืมคนอเมริกาก็มีแล้ว
โดยโดยโดย
ต้องซ้าย
ลองสิไปเฮาสิลองไปถามมันก่อนซะ
บักอันนี้เลยบักจังลูกกับแบกบ้าง
อันน้องในวันนี้
ไปหาผู้ลุงกับลูกชาววันคนไหน
อันนี้ละบ้านซอกเบาะเนาะพ่อเนาะ
เออบ้านจุดบ่อน
บ่อันนี้บ้านหยัง
นี่
ดงมักยาง
บ้านดงยาง
ดงยางโอ้
ยางขึ้นกับหนองบกนั่นแหละ
โดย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 
ลงบุกบ้านอยู่พุ่น
บ้านดงยาง
อันเมียดงยางพุ่นก็ทางพุ่นตัวเมืองพุ่นมัน
ยุบ
เมืองหนองบกคือกัน
มีบ่เท่าคำลานะบ้านไหนมีบ่เท่าคำลานะบ้านอันนี้
เท่าคำล่า
เออตั้งแต่ดึกลำบันมาได้ยินเพิ่นว่าบ่
ประมาณเจ็ดสิบปลายแล้วอายุเพิ่นคันเพิ่นย่างหั่นนะ
เท่าคำล่า
เคยได้ยินบ่บ่มี <laughs> ยังเห็นอยู่หนองบกไปแล้วซะ
เออบ่เฮือนบ่เว้านี่แหละ
โดยโดยโดย
เท่าเดียวเลยเจ้าคำลาผัวแล้วมันนี่นานน่ะ
หมดเมืองอะเนาะ
บักเล่
โดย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 
ตัวที่เพื่อนบักตี้น่ะบักตี้ใช่ฮูกนั่นแหละ
โดยโดยโดยเอาสิลองไปถามมันก่อนซะ
เออ
โดยโดย
ก็คือแน่
ตายแล้วเดี๋ยวนี้
เท่าคำล่านะคะ
เออเจ้าคำลาเราเป็นทหารระบบนะ
โดยโดยขอบใจพ่อหลายโดยขอบใจหลาย
ขอบใจ
ถามพ่อเพิ่นอยู่บ้านดงยางเนาะว่าบ่ฮู้จักแต่บ่าวซอนสิเข้าไปถามอยู่ในตัวเมืองหนองบกอีกเทื่อหนึงก่อนเนาะยังบ่ยอม <laughs> ไปถามเพื่อนอยู่แคมป์วัดศรีบุญเฮืองก่อนว่าสิแม่นหรือบ่แม่นตามที่พ่อเพิ่นแนะนำกลับเข้ามาตัวเมืองหนองบกอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องสิลองเข้าไปถามแม่มันก่อนเนาะสบายดีแม่สบายดี ขออนุญาตได้ไหมเด้ออันอยู่บ้านเฮามันมีชื่อพ่อตู้คำหล้าบ่
ประตูคำลาเพิ่นเสียแล้วได้
พ่อตู้คำหล้า
อืม
เพิ่นเสียแล้ว
อ่า
เออเจ้าเป็นเมียเพิ่นบ่
อ่า
โอ้มันขออนุญาตแม่นั่งก่อนบ่นึงเฮาสิถามเลยโอ้เฮ็ดเฮ็ดคลิปตามหาคนถ่ายวิดีโอตามหาคนหั่นนะบ่ฮู้ว่าสิแม่นพ่อตู้คำหล้าคนเดียวกันบ่
เออ
เฮาก็ยังบ่แน่ใจสิถามแม่ก่อนเนาะอัน
อันคำลาหั่นแหละคำลาบ้านกวนพัน
กวนพันยมราชบ่
เออกวนพันยมราช
อืม ອັນຜູ້ທີ່ເຮົາຊິຕາມຫານີ້ລະແມ່ນ ມີພໍ່ຕູ້ຢູ່ທາງສະຫະລັດอยู่ต่างประเทศนะเพิ่นเป็นหมู่เก่า เพิ่นเว้าว่าพ่อตู้คำหล้านี่ล่ะก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
อ่า
เพิ่นว่าอยู่หนองบกแต่กี้ฮะเมื่อประมาณห้าหกสิบปีก่อนพู้นแหละ
เออผ่านมาหั่นแหละ
แต่เพิ่นเคยบวช
บ่มีอันชื่อคำล่าหั้นนะ
เพิ่นเคยบวชได
อ่า
แม่นบ่
เคยบวชแนวโตนแนวใดบวช
เคยบวชเป็นจั่วน้อยนำกันแต่กี้ฮะ
บ่ฮู้แต่เพิ่นน้อยๆเพิ่นคำเพิ่นมาเอา
แต่สิบปลายปีพู้นนะ
เออเพิ่นมาเอาแม่ก็เฒ่าแล้วเพิ่นเป็นทหารมา
อืม
อ่าเพิ่นเป็นทหารมาแล้วมาเอานี่
ตอนนี้เจ้าบ่ฮู้บ่ตัวนี้
เออแล้วบ่อนเพิ่นบวชแต่ยังน้อยเพิ่นจะบ่ฮู้จักฮู้จักแต่
อืม โดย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 
ฮู้จักแต่เอื้อยอ้ายเพิ่นบ้านเกิดเมืองนอนคือฮู้จัก
โดย
อ่า
มันอยู่ยมราชเนาะ
อยู่ยมราช
อืม
อยู่เมืองยมราชบ้านกวนพัน
เพิ่นเว้าว่าพ่อตู้อยู่ต่างประเทศน่ะเพิ่นเว้าว่าพ่อตู้คำหล้าแหละแต่กี้เพิ่นเคยมากินปลาอยู่บ้านหนองบกนี้เป็นจั่วน้อย
อ่า
แล้วมากินปลาอยู่บ้านหนองบกแล้วไปเรียนอยู่สวรรค์หลังจากนั้นก็แตกทะลุภูพายบ่รู้จักไผเป็นไผอยู่ไสหั้นนะ
ไปเฮียนแล้วเพิ่นเป็นทหารไปเฮียนค่ะ
บ่อันนี้ตอนเป็นจั่วน้อยสิบสี่ สิบห้าปีเพิ่นเว้านี่
อืม
ยันคนละคนเนาะ
ตอนนั้นเราบ่ฮู้จัก
คนละคนบ่จักเนาะ
หักแต่แม่เฒ่าอยู่มาเนี่ยแล้วบ่มีชื่อคำลานะบ้านหนองบกอันนี้
อืม บ่มีเนาะ
เออ
เอ้า
มีแต่ชื่อผู้เดียวอันนี้เพิ่นเอามาเป็นเคยสู้
อืมยันบ่แม่นนี่คนละคนแล้วซะ
อ่าบ่แม่นเพิ่นเกิดอยู่บ้านหนองบกได้
บ่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าเพิ่นเกิดอยู่หนองบกพ่อตู้อยู่พุ่นก็ได้
อ่า
เพิ่นเว้าว่าจั่วน้อยหั้นอยู่เป็นตอนเป็นจั่วแล้วว่าเพิ่นพามากินปลาอยู่หนองบกนี้
อ่า
อ่าเพิ่นละว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยู่หนองบก
บ่รู้จักแนวนั้นนะ
โอ้ยังคนละคนบ่จักเนาะ
อืม
ยังคนละคนแล้วซะ
เพิ่นมาสร้างครอบครัวอยู่นี่ก็ตกแต่พันเก้าร้อยเท่าใดโอ้ยโดน
หกสิบปลายเพิ่นบ่
เออพันเก้าร้อยหกสิบแปดคือว่าบ่รู้ว่าเท่าใดนี่แหละคำเพิ่นเป็นทหาร
อืม โดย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 เพิ่นเสียแล้วนี่เนาะ
เพิ่นเสียแล้วเสียได้หลายปีแล้ว
อืม โดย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 
ได้อันเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพี่เพื่อนมีเอื้อยน้องเพิ่นก็สามคน
เพิ่น หนีจากบ้านแต่น้อยพุ่นเนาะ
ผู้ชาย
โดย
ก็มาเป็นทหารอยู่กองพันเท่าใดบ่ลืมซะแหละกองพันเพิ่นก็ได้เมื่อตะกี้ก็มีอยู่ใบกงกองก็ได้ลืมซะ
เพิ่นเสียจักปีละ
เพิ่นเสียตั้งแต่ เท่าใดน้อ
ฮอดสิบปีแล้วบ่
ฮอดกว่า กว่าสิบปีนี่แหละว่างสิบเอ็ดสิบสองปีเนี่ย
โดย
ลูกสาวก็ยังจนวันใหญ่
ชื่อคำหล้าคือเดียวเนาะ <laughs> โอ้คือสิบ่ครบแล้วซะ
อ่า
อืมแต่ว่าเบื้องหลังเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเคยบวชเพิ่นยังบ่ได้ถามเนาะ
เออบ่ได้ถามกัน
อื ม
เพิ่นก็เป็นทหารมา
อืมโดยโดยโดย
ทหารแล้วประจำการอยู่สวรรค์
หือแม่นแล้วบ่จัก <laughs>
<laughs> จักเพิ่น
อันนั้นก็พ่อตู้เพิ่นก็เว้าว่าเรียนไปเรียนเป็นไปเรียนบวชเรียนน่ะ
เออ ไปเฮียนเอาทหารก็ได้ได้อั่นนายสิบนายจ้าก็บ่ได้แม่นว่าไปตีเสือตีเสือเอาแล้วว่าไปตั้งแก่นไปเฮียนปึ้มเฮียนเพิ่นกับแม่ก็หากว่าทิ่มนี่มันตะกี้เป็นกองอยู่ปึ้มเพิ่นเฮียนนั่น
อืม อืม ทหารนะ
วิชาทหารหั่น
โดยโดยโดยอันนี้เพิ่นเว้าว่า
เออแล้ว
รู้จักกันตอนเป็นจั่วน้อยพู้นแล้วเพิ่นพามากินปลาที่บ้านหนองบกว่ามีมีมีออกค่ำนิมนต์มาฉันเพลกินปลาอยู่แคมบึงแคมหนองแต่กี้หั้นนะ
อ่า ว่านี่ก็บ่ฮู้บ่เข้าใจ
อันนี้เพิ่น เพิ่นว่าชื่อคำหล้าเราก็เลยมานำถามเบิ่งเนาะเพิ่นว่าให้ถามอันผู้เฒ่ารุ่นประมาณเจ็ดสิบปลายขึ้นเมือเด้อเพิ่นว่า
เออเจ็ดสิบปลายพู้นแล้ว
อืม
แต่แม่เฒ่าอยู่นะบ้านเฮ็ดแม่นว่าอยู่หนองบกนี่คันบ่แม่นอยู่บ้านนอกว่างอยู่บ้านโพนดงขวางพุ่นจะจักบ่มีชื่อคนคำลาเห็นคนหาสมนุครัวตัวเลขก็บ่มีมีแต่
โดย อืม มีแต่ผัวเจ้านี่เนาะ <laughs> อืมย้านเพิ่น
เออมีแต่ผู้เดียวอันนี้ เออแต่ใครแปดสิบปีมานี่
โดยย้านบางทีเพิ่นอยู่บ่อนอื่นก็บ่จักเนาะคำหล้าผู้อั่นพ่อตู้คำหล้าผู้เราเว้านี่
เออ
ไปสร้างครอบครัวอยู่บ่อนอื่นบ่เนาะ
คันเพิ่นสิบวชแต่ก่อนบ่ทันได้มาสร้างครอบครัวเพิ่นก็บ่ฮู้อันนั้นก็ได้
อืม
เพิ่นมา
ยากเนาะพ่อตู้เพิ่นก็เสียแล้วบัดนี้คันเพิ่นยังก็สิไคแหน่เนาะ
เออคันเพิ่นยังก็สิไก
คันเพิ่นยังก็พอสิสอบถามได้อยู่อา
โอ้ยหลายปีแล้วยังฮอดสาวปีละสิบแปดปีบัวเพิ่นเสีย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซะ
อืม
ขอบใจแม่หลาย <laughs> โดยโดยโดยขอบใจหลายเด้อนั่นแหละแม่เอ้ยเราสิกลับก่อนขอบใจหลายขอบใจหลายรบกวนแม่
นั่นแหละ เออนะ <laughs>
<laughs> โดย
บ่เป็นหยัง
โดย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 อ่ากลับก่อนบัดนี้โดยว่ายังหาข้อสรุปบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเป็นจั่งใดบ่าวสอนจึงสิแจ้งนำหลังเติมเนาะก็ยังบ่ตอนนี้บ่าวสองบ่าวสอนส่งรูปให้พ่อเพิ่นเบิ่งเพิ่นยังบ่ทันได้ตอบมาว่าแม่นหรือบ่แม่นเนาะก็ถือว่ามันก็โดนสมควรแล้วห้าหกสิบปีแล้วเนาะก็ก็บ่หวังว่าสิได้เห็นอยู่แต่ว่าก็หวังอยู่เนาะแต่ว่ามันก็โดนโพดหั้นนะเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะขอขอบใจพ่อตู้อยู่ทางสหรัฐเนาะที่เพิ่นให้บ่าวสอนมาเฮ็ดภารกิจนี้เนาะเป็นจังไดก็ให้พี่น้องเฮาติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนเติมแน่เนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี.